สวัสดีค่ะ ช่องแม่อ้อยพาดูค่ะ วันนี้แม่อ้อยจะพามาดูวิธีทำก้อยไข่มดแดงนะคะ ไข่มดแดงแม่อ้อยก็ได้มาจากที่สวนที่นาแม่อ้อยเองค่ะ ไปแหย่มา ค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีพริกป่นข้าวคั่ว ชูรส น้ำปลานะคะ แล้วก็จะมีหัวหอมที่แม่อ้อยหั่นเรียบร้อยแล้วมะนาวสักหนึ่งลูก ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าในไข่มดแดงก็จะมีตัวของมดแดงอยู่ ก็จะเพิ่มความเปรี้ยวได้ ก็จะมีสะระแหน่ พริกขี้หนูหั่นนะคะ ซอย พริกขี้หนูซอย ใบหอมนะคะ ต้นหอม แล้วก็จะมีชีหอมนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มวิธีทำเลยค่ะ
ใส่พริกข้าวคั่วตามใจชอบนะคะ
แล้วก็จะตามด้วยชูรสค่ะ น้ำปลา น้ำปลานะคะ ตามด้วยมะนาวนะคะ แล้วแต่ความชอบความเปรี้ยวความส้ม ใครชอบเปรี้ยวมากก็ใส่มาก แต่ในไข่มดแดงก็จะมีตัวของมดแดงอยู่ ไม่ต้องใส่มากก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาคนให้เข้ากันก่อน ค่อยๆคนนะคะ เพราะว่าไข่มดแดงมีความนุ่ม มันจะแตกได้ง่าย นี่ค่ะ เมื่อคนได้ที่แล้วเราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ ทีนี้เรามาใส่ผักกันนะคะ ก็จะมีต้นหอมนะคะ ชีหอม หอมหัวแดงที่เราหั่นเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีพริก ลูกโดด แล้วก็จะมีใบสะระแหน่ที่เราเด็ดยอดนะคะ ค่ะ เมื่อเราใส่ผักแล้วนะคะ เราก็มาคนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะคะ ค่อยๆคน อย่าคนแรงนะคะ เดี๋ยวไข่มดแดงจะแตก เพราะว่าในไข่มดแดงมันจะมีน้ำที่ทำให้มันอร่อยค่ะ นี่นะคะ อาหารตามฤดูกาลของแม่อ้อย ครั้งแรกเลยค่ะวันนี้ ค่ะ เรียบร้อยแล้วแม่อ้อยก็จะตักใส่จานนะคะ นี่นะคะ น่ากินมากเลย กินกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ หรือใครกินข้าวสวยก็ได้ไม่เป็นไร นี่นะคะ หน้าตาน่ากินมากเลย ง่ายๆนะคะ กับวิธีทำยำไข่มดแดง หรือว่าก้อยไข่มดแดงค่ะ นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาสะระแหน่โรย สักนิดนึงเพื่อให้ น่ากินนะคะ ค่ะ นี่นะคะ ก้อยไข่มดก้อยไข่มดแดงแม่อ้อยก็ได้เสร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของแม่อ้อยด้วยนะคะ ค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่อ้อยทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ